คราวนี้เนี่ยก็มีเรื่องของท่านผู้หนึ่งเนาะที่เป็นผู้ที่มีความสังเกตโดยเฉพาะในเรื่องของการขบฉันนี่แหละการดูแลสุขภาพก็คือเป็นกุลบุตรท่านหนึ่งกุลบุตรท่านเนี้ยท่านมาที่วัดแล้วก็ได้ฟังธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะพอฟังธรรมเสร็จเนี่ยท่านเกิดศรัทธาและขอออกบวชและเมื่อท่านได้บวชเนี่ยท่านก็ได้อยู่ในสำนักเรียนของพระสารีบุตรได้ร่ำเรียนอยู่ที่นี่เนาะท่านเป็นพระภิกษุที่มีเอกลักษณ์มากเลยคือเวลาที่ท่านไปบิณฑบาตมาเนี่ยได้ภัตตาหารมาเนี่ยท่านก็จะพิจารณาดูก่อนนอกจากจะพิจารณาว่าจะไม่ฉันไปเพื่อเล่นเพื่อประดับเพื่อเพลิดเพลินอะไรแล้วเนี่ยฉันไปเพื่อให้มีเรี่ยวแรงไว้เพื่อพรหมจรรย์เล่นท่านยังดูด้วยว่าภัตตาหารที่ท่านบิณฑบาตมาแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ย อันไหนที่เป็นของแสลงต่อตัวท่านอันไหนที่มันร้อนเกินมันเย็นเกินท่านก็จะพิจารณาแล้วก็ขบฉันไปตามเหมาะสมที่เหมาะกับสภาพร่างกายเนาะแต่ถ้าเกิดว่าในวันนั้นเนี่ยมันบิณฑบาตที่ได้ของแสลงมาท่านก็ฉันแต่น้อยเพื่อให้พอมีเรี่ยวแรงแต่ถ้าเกิดท่านพอที่จะเลือกได้ว่าอันไหนที่ท่านฉันแล้วทำให้ท่านเนี่ยสุขภาพดีเนาะที่จะสามารถเอาเรี่ยวแรงที่ไม่เจ็บไม่ปวดเนี่ยไปใช้บำเพ็ญสมณธรรมได้ท่านก็จะฉันสิ่งนั้นซึ่งต่างจากพระภิกษุรูปอื่นเนี่ยต่างจากพระเพื่อนท่านในที่ได้อะไรมาก็ฉันเต็มที่เลยเนาะจนกระทั่งต้องเจ็บป่วยๆเนี่ยอยู่บ่อยเลยนะอยู่บ่อยๆเนี่ยเจ็บป่วยเนี่ยอาพาธบ่อยๆเนี่ยและตัวท่านเองนอกจากเรื่องของการขบฉันแล้วเนี่ยท่านยังเป็นผู้ที่รู้จักการนอนด้วยท่านจะสังเกตแล้วว่าวันนี้อากาศร้อนอากาศเย็นลมพัดมาทางไหนจะหันหัวหันเท้าไปทางไหนเพื่อให้ตัวท่านเนี่ยมีอุณหภูมิที่พอดีที่ท่านจะจำวัดก็คือหลับไปอย่างสบายกายสบายใจแล้วก็ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่เป็นหวัดเวลาที่ตื่นมาเนี่ยทำให้สามารถที่ท่านปฏิบัติธรรมได้อย่างเต็มที่ตลอดเวลาเลยเรียกได้ว่าเป็นพระภิกษุที่มีสุขภาพแข็งแรงมากท่านก็ทำกิจวัตรอย่างของท่านเนี่ยเป็นประจำจนกระทั่งขึ้นชื่อเลยนะพระภิกษุทั้งหลายท่านก็เอาไปคุยกันเนาะวันหนึ่งพระภิกษุท่านก็คุยเกี่ยวกับเรื่องภิกษุรูปที่มีความสังเกตในเรื่องของการดูแลสุขภาพนี่แหละและพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็เสด็จมาท่านก็ได้ถามเนาะถามว่าภิกษุพวกเธอกำลังคุยอะไรกันอยู่พระภิกษุทั้งหลายก็เลยตรัสเกี่ยวกับภิกษุรูปนี้ให้ฟังว่าเป็นบุคคลที่มันสังเกตมันพิจารณาอาหารในเรื่องที่หลับที่นอนในเรื่องของขบฉันอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อดูแลสุขภาพพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ได้ตรัสกับพระภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายอย่าว่าแต่ในชาตินี้เลยที่ภิกษุหนุ่มรูปนี้ฉลาดและรู้จักรักษาสุขภาพร่างกายของตนแม้ชาติที่ผ่านมาก็ยังเป็นผู้มีนิสัยช่างสังเกตทำให้สามารถเอาตัวรอดมาได้จากนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ได้ตรัสชาดกในอดีตให้ฟังว่าในสมัยหนึ่งเนี่ยพระโพธิสัตว์ท่านก็ไปบังเกิดเป็นรุกขเทวาเนาะอาศัยอยู่ที่ต้นไม้แห่งหนึ่งในป่าและในครั้งหนึ่งเนี่ยมีนายพรานผู้หนึ่งเนาะก็นำไก่ต่อนะไก่ต่อก็เป็นไก่ตัวเมียนี่แหละกะว่าจะไปจับไก่ป่าเอามาขายเอามาเก็บเอาอะไรก็แล้วแต่นี่แหละเพราะว่าธรรมดาเนี่ยจะให้ไก่ป่าเดินเข้ามาหาเนี่ยมันก็ยากแต่ถ้าเกิดมีไก่ตัวเมียไปวางไว้เนี่ยเดี๋ยวมันก็จะเดินมาติดบ่วงนั่นเองก็เลยไปวางบ่วงแล้วก็เอาไก่ต่อเนี่ยไปวางไว้ใกล้ๆบ่วงนะเจ้าไก่ต่อก็ ร้องนะร้องเรียกนะไก่ป่าแล้วก็มีไก่ป่าตัวหนึ่งเดินเข้ามาใกล้บ่วงเจ้าไก่ป่าตัวนี้ไม่ใช่ไก่ที่ไหนมันก็คือไก่ที่นายพรานเนี่ยเคยจับได้มาครั้งหนึ่งแล้วแล้วก็หนีออกมานะหนีออกมาได้ไก่ป่าตัวนี้จึงเป็นไก่ที่มีความช่างสังเกตว่ามีสิ่งใดผิดปกติอยู่บริเวณนั้นไหมวันนี้ได้ยินเสียงไก่ตัวเมียนะซึ่งเป็นไก่ต่อมันก็เดินมาใกล้ๆแล้วก็สังเกตดูมีบ่วงนี่นะมีบ่วงก็รู้แล้วว่ามันจะโดนจับนะได้เกิดเดินเข้าไปหาไก่ต่อตัวเนี้ยมันก็ไม่เดินเข้าไปฝ่ายนายพรานเมื่อเห็นไก่ป่าตัวนี้ไม่เดินเข้าไปจึงมีความคิดว่าจะเดินเข้าไปขยับบ่วงก็เลยนำกิ่งไม้ต่างๆเนี้ยมาพรางตัวแล้วก็ค่อยขยับขยับเข้าไปเนาะขยับเข้าไปเพื่อไปจะเลื่อนกับดักเข้าไปหาไก่ป่าให้ใกล้ๆเนาะเจ้าไก่ป่าตัวนี้ก็ทักเลยนะต้นหูกวางและต้นสมอพิเภกที่ขึ้นอยู่มากมายในป่าเราเองก็เคยพบเห็นมาก่อนแต่มีที่ไหนที่ต้นไม้เหล่านี้จะเดินได้นี่ทักอย่างนี้เลยเนาะก็คือไก่ป่ารู้แล้วแหละว่าเนี่ยมันเป็นนายพรานจะมาจับก็เลยทักแบบนั้นไปทักเหมือนเยาะเย้ยนั่นเองเนาะจากนั้นก็บินหนีไป <laughs> บินหนีไปเลยปุ๊บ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 โอ้โหบินหนีไปนายพรานก็พูดมาว่าไก่ตัวนี้มันช่างฉลาดเสียจริงรู้สึกรักษาตัวรอดก่อนจะบินหนีไปยังกล่าวเยาะเย้ยเราเสียอีกเนาะก็บินหนีรอดไปได้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ได้ตรัสสรุปชาดกเนาะว่านายพรานเนี่ยก็คืออดีตของพระเทวทัตเนาะไก่ป่าก็คืออดีตของพระภิกษุที่มีความช่างสังเกตรู้จักดูแลรักษาสุขภาพส่วนรุกขเทวาผู้สังเกตเหตุการณ์ก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ได้ตรัสสรุปชาดกเรื่องนี้เอาไว้เนาะฉะนั้นในเรื่องของสุขภาพร่างกายเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะเรื่องของพระอย่างเดียวเนาะแม้กระทั่งญาติโยมเนี่ยก็ต้องมีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยอาหารการกินการออกกำลังกายความเหมาะสมต่างๆเนี่ยสำคัญมากเลยเนาะเพราะว่าร่างกายที่แข็งแรงเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยสั่งสมบุญได้อย่างเต็มที่ถ้าใครไม่เคยเจ็บป่วยหนักเนี่ยจะไม่รู้คุณค่าของความแข็งแรงของร่างกายเลยเนาะโดยเฉพาะถ้าเกิดต้องมาบวชนะมาประพฤติพรหมจรรย์อยู่เนี่ยนะมาใช้ข้าวของอะไรต่างๆที่ได้มาโดยเฉพาะในเรื่องของอาหารบิณฑบาตนี่เนาะบวชเป็นพระเนี่ยท่านว่าอยากจะฉันของร้อนก็ได้ของเย็นอยากจะฉันของเย็นเช่นไอติมเนี่ยก็ได้ของร้อนนะก็คืออาจจะไม่สะดวกสบายเหมือนกับตอนเป็นฆราวาสแต่เมื่อต้องฉันเนี่ยก็ต้องรู้จักในการพิจารณาแรกก็คือว่านำมาให้เกิดประโยชน์ให้ร่างกายมีเรี่ยวแรงนำไปใช้ในการปฏิบัติธรรมแล้วก็พิจารณาเรื่องของสุขภาพด้วยดูแลให้เกิดความสมดุลเนาะ